ช่วงหุ้นเด่น ดี ดับเบิลยูแรง
ตอนนี้นะคะ คุณปิงประกิตอยู่กับเราแล้วนะคะ
สนับสนุนโดย Mac Glory ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อัปเดตมุมมองหน่อยค่ะ คุณปิงคะ ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ นี่กำลังจะเข้าสู่ไตรมาสสามแล้วนะคะ มองตลาดมีโอกาสขึ้นหรือลงมากกว่ากันคะ
คือระยะสั้นนี่คงมีโอกาสขึ้นมากกว่านะครับ เพราะว่าเอ่ออย่างวันนี้เนี่ยเราก็ต้องได้แรงซื้อของสถาบันในประเทศในเรื่องของตัวคำสั่งซื้อ เอส เอส เอฟ เอ็กซ์ นะฮะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็อาจจะมีเรื่อง Windows Dressing ได้ด้วยนะครับ
อืม
อ่า แล้วเอ่อในช่วงเอ่อระหว่างวันพุธพฤหัสรวมไปถึงจริงแล้วมันวันนี้เนี่ยวันนี้วันพรุ่งนี้วันมะรืนเนี่ยในแง่ของตลาดหุ้นสหรัฐเองเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ ล่าสุดเนี่ยก็ถ้าดูจากจีนเนี่ยมันก็จะเป็นตัวชี้นำได้ดีนะครับ ล่าสุด พี เอ็ม ไอ ของจีนก็เกิน ห้าสิบ ละ แล้วในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีการรายงานตัวเลข เอ่อ พี เอ็ม ไอ ของทางสหรัฐ ทั้งในส่วนของตัว Markit แล้วก็ตัว ไอ เอส เอ็ม นะครับ แล้วก็วันศุกร์ก็มีเรื่องของตัวเลขการจ้างงาน โดยรวมๆแล้วน่าจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้ตลาดหุ้นอเมริกาปรับเพิ่มขึ้นได้ บ้านเราเองก็ไม่ได้มีปัจจัยลบอะไรเข้ามาแทรกแซงในช่วงนี้นะโทนค่อนข้างเป็นบวกนะครับ ในช่วงในช่วงวันนี้ไปจนถึงช่วงสุดสัปดาห์นะครับ
ค่ะ นะคะ มีกรอบเซ็ตยังไงบ้างคะ ด้านบนที่บอกว่ามีโอกาสขึ้นมากกว่าลงนะคะ
ก็ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ พันสาม ขออภัย หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ อาจจะได้เห็นการเทสไม่ยาก
ค่ะ
นะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ ผมคิดว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่เราอาจจะเก็งกำไรนะครับ โดยเฉพาะกับกลุ่มหุ้นที่น่าจะมีผลประกอบการในไตรมาสสองไม่แย่นะครับ อย่างเช่นพวกกลุ่มพลังงานปตท ปตท สผ เราสามารถที่จะเลือกเก็งได้ในระยะสั้นนี้นะครับ แต่ถ้าจะเอาเร็วมากๆก็อย่างเช่นพวก Tasco พวก เค ซี อี นะครับ เอ่อ พวกนี้ก็เอาไว้สำหรับขาขาซิ่งทั้งหลายนะครับ แต่ผมคิดว่าเอาตัวที่มันสบายๆเพิ่งลง เอ่อ ลงมาได้ระดับหนึ่งนะฮะ แล้วก็มีเรื่องเก็งงบเนี่ย กลุ่มพลังงานเนี่ยแหละน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ
ค่ะขอกรอบนิดนึงได้ไหมคะ อย่างตัวปตทกับสผนะคะ ไปที่สผก็ได้ตอนนี้ เก้าสิบสอง บาท เก้าสิบสาม บาทแล้วค่ะ
ครับ ครับ ครับ
เก้าสิบสามบาท
สผ.ก็เริ่มมีสัญญาณผงกนะครับ แต่มันอาจจะมีแนวต้านอยู่แถวๆ เก้าสิบสาม เก้าสิบสามบาทยี่สิบห้าเนี่ยแหละ ผ่านได้ก็อาจจะได้ลุ้นการกลับไปแถวๆบริเวณสัก
อ่า
เก้าสิบ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด นะครับ
ค่ะ มี stop ไหมคะ ตัวนี้
เอ่อ ผมคิดว่าถ้าลงมาแถว แปดสิบเจ็ดบาทห้าสิบ นี่คือไม่ดีละนะครับ
ค่ะ
แต่ แต่ยากนะ ต้องประมาณสักกลางเดือนกรกฎาคมหรือไม่ก็สิงหาอาจจะมีความเสี่ยงตอนนั้นได้นะครับ
ค่ะ สุดท้ายย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายไตรมาสสองให้นิดนึงค่ะ ปิดท้ายแล้วนะคะ
เอ่อไตรมาสสองมันจะจบแล้ว มันจะจบอยู่แล้ววันนี้นะครับคิดว่าคงไม่ได้มีอะไร
ค่ะใช่ใช่
แล้วก็ตลาดเนี่ยน่าจะอยู่ในโทนที่แกว่งขึ้นได้นะครับ ในช่วงสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้า แต่อันตรายกำลังรอเราอยู่นะครับ ผมคิดว่าตลาดพังแน่ในเดือน ในกลางตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนสิงหาเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะพังสูงมากนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นมีความเสี่ยงอยู่นะคะ แต่ระยะสั้นยังคงมองขึ้นนะคะ ภาพสั้นนะคะต้องกลับขอบคุณคุณปิงมากๆเลยค่ะ
ครับครับครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตนะคะภาพระยะสั้นมองขึ้นมากกว่ามองลงนะคะ แต่ว่าในภาพระยะนะคะในช่วงรอบเดือนเนี่ยนะคะแล้วก็ในช่วงไตรมาสสามเนี่ยนะคะมองลงมากกว่ามองขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นภาพสั้นย้ำว่ามองขึ้นมากกว่ามองลงนะคะ หุ้นเด่นแนะนำตัวของ พี ที ที พี ที ที อี พี นะคะ ซึ่งตัวของปตทสผราคาหน้ากระดาน เก้าสิบสาม บาท แนวต้าน เก้าสิบสาม บาท ยี่สิบสอง สตางค์ จังหวะกลยุทธ์การเข้าซื้อคือย่อซื้อนะคะ จุด stop อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์นะคะ ถ้าผ่าน เก้าสิบสาม ขึ้นไปได้มีลุ้นแนวต้านถัดไปอยู่ที่บริเวณ เก้าสิบเจ็ด บาทนะคะสำหรับตัวของ พี ที ที อี พี เป็น top pick ในวันนี้ค่ะ ส่วนในกรณีที่ท่านนักลงทุนต้องการเพิ่มผลตอบแทนให้สูงกว่าการซื้อหุ้นแม่การใช้เครื่องมือทางการเงินจะช่วยเพิ่มผลตอบแทนให้สูงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงตามมาด้วยนะคะ ผลตอบแทนสูงความเสี่ยงก็สูงตาม เพราะฉะนั้นต้องศึกษาข้อมูลในการลงทุนนะคะสำหรับตัวของหุ้นแนะนำนะคะก็จะมีตัว ดี ดับเบิลยู ที่เกี่ยวข้องนะคะ ตัว พี ที ที อี พี นะคะ ตัวนี้ค่ะ สอง แปด ซี สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เอ ตัวนี้มีค่า gearing อยู่ที่ สามจุดสี่ sensitivity นะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด นะคะ ถ้าใครที่ชอบเทรด ดี ดับเบิลยู มองหา ดี ดับเบิลยู ในการเข้าเทรดนะคะ ขอให้ท่านเลือกค่าย สองแปด Macquarie ค่ะ ค่ายนี้มีสภาพคล่องสูงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ายนี้นี่เขามีกิจกรรมดีๆนะคะ มีสัมมนาฟรี มีอะไรดีๆให้กับนักลงทุนนะคะ มากมายเลยนะคะ ท่านสามารถที่จะติดตาม ดี ดับเบิลยู สองแปด Macquarie ได้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ตรงบริเวณมุมจอนี้ได้เลยนะคะ อีกหนึ่งช่องทางที่จะติดตามเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ก็คือที่เว็บไซต์ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยดี ดับเบิลยู ดอท คอม ค่ะ
สนับสนุนโดย แมคโคร